คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
ร่วมผลิตรายการโดย สวทเพชรบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรี
บ้านนี้มีเสียงเพลงให้ฟัง คนที่หมดความหวังเข้ามานั่งฟังสักหน่อย ทุกบานประตูหัวใจเปิดไว้รอคอย ภายใต้ชายคาบ้านน้อย จะคอยให้ความสุขใจ มีเพลงความรักสำหรับหนุ่มสาวไว้สร้างพลัง มีเพลงความหวังสำหรับคนพลั้งผิดหวังพลาดไป มีเพลงความฝันสำหรับปลอบขวัญสร้างสรรค์วันใหม่ มีเพลงน้ำใจที่จะมอบให้แก่คนทุกคน มีบ้านในฝัน มีบ้านในฝัน มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม บ้านนี้มีแต่ความเข้าใจ มีรักและมีอภัย ปลอบใจให้คลายมองมน มีสวนดอกไม้ สัตว์เลี้ยงเสียงเด็กสุขสน บ้านนี้มีเหตุมีผล ทุกคนเปี่ยมล้นไมตรี เมื่อลูกท้อแท้พ่อแม่ก็หาคำมาปลอบใจ เมื่อลูกสดใสพ่อแม่สุขใจด้วยความยินดี เมื่อลูกร้องเพลงพ่อแม่บรรเลงประสานดนตรี มีบ้านอย่างนี้ก็คงจะดีอยู่ในสังคม
สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรนะครับหายไปนานเลยนะฮะกลับมาอีกทีก็วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดปีเถาะผมปริญญาศรีสุคนครับ
ผมอาคเณย์ กายสอนครับ
วันนี้กำลังใจอบอุ่นฮะมาอยู่หน้าห้องส่งอีกสองคน
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อวานไปปีนเขามา
เหรอ
<laughs> นะฮะ
ปิดปิด
คุณสมชายมีนุชนะกับพี่ออสสัจจะทองนิน
เขา
ไปปีนเขาแดนมา
อ๋อปินเขาเด่นนะ
เขาเตรียมที่ทำปลูกฝายเอ้ยทำฝาย
ทำฝายอืมฝายชะลอน้ำ
อ่านะ ชะลอน้ำนะฮะก็คงประมาณเดือนสิงหาน่าจะเป็นช่วงที่อยู่ในช่วงเฉลิมฉลองงานวันแม่นะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ในอดีตมีอะไร
ครับสี่สิบสองปีก่อนพศนะครับเกิดสุริยุปราคา
แล้วผมจะ
นะที่ทำนายโดยเทลิสปราชญ์ชาวกรีกสมัยสมัยนั้น
อ๋ออืมอืมอืม
สมัยนั้นคือคือก่อนพศสัก
ก่อนพุทธศักราชก็สองพันกว่าปี
อ่าอ่า
สองพันกว่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบวกอีกสี่สิบสองฮะประมาณสองพัน เก้า ห้าร้อยเก้าสิบกว่าปีมาแล้ว
อ๋อ
นะฮะก็มีการทำนาย
เอ๊ะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าปีนี้แปลกๆเนี่ยปีนี้พุทธยันตี สองพันหกร้อย ปีตรัสรู้
ตรัสรู้ครับเพราะ
แต่เขานับปีตั้งแต่พระพุทธเจ้าเอ่อ
ก่อน
พุทธพระพุทธเจ้าปรินิพพาน
ปรินิพพานครับนะครับทีนี้ก็มีการทำนายเรื่องของสุริยุปราคาเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
อ๋อครับครับ อืม ครับ
ที่ที่บันทึกได้โดยปราชญ์ชาวกรีกชื่อ
ที่มีการบันทึก
เทลิสนะฮะทำให้สงครามระหว่างชาวลิเดียกับชาวเมเดสสงบชั่วคราวเพราะว่า พอทำนายมาปุ๊บดวงอาทิตย์ก็ดับ นะฮะสมัยก่อนนี่ความเชื่อเนี่ยฮะทำให้คนเนี่ยฮะ
ฮือฮาฮือฮา
สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะฮะกองเรือสเปนเดินทางออกจากลิสบอนไปยังช่องแคบอังกฤษ
อืม
นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะฮะวันประกาศ อิสรภาพของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจัน
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับประธานาธิบดีแฟรงกินดีรูสเวลต์นะครับเปิดสะพานโกลเด้นเกตในซานฟรานซิสโกอย่างเป็นทางการ อันนี้เป็นสะพานที่สะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลกนะ
โกลเด้นเกตฮะ
อ่าเป็นสะพานต้นแบบของสะพานแขวนนะครับทีนี้ก็มาแขวนกันตองแต่งตองแต่งขนาดแถวบางกลอยยังมีสะพานแขวนเลยเรียกว่าโกลเด้นเกตมีสะพานแขวนนะนี่
โกลเด้นเกตบางกลอย
เอ่อบางกลอยก็มี
เอ๊ะแต่ก่อนก่อนถึงก่อนขึ้นไปบางกลอยเนี่ยมันก็จะมีที่อุทยานอยู่เหมือนกันนะ
ครับ อ่าอันนั้นอันนั้นยังยังไม่เท่าไหร่อ่าแต่ว่าคิดว่าทำที่โกลเด้นเกตนะสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ยังไม่แกว่งเท่าไหร่ อ่า
มาถึงบางกลอยได้ก็แล้วกันสะพานแขวน
ครับ
นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับการประชุมปฐมฤกษ์ของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญของเนปาลนะฮะ และประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยอันเป็นการสิ้นสุด ราชวงศ์ซึ่งมีมากว่าสี่ร้อยห้าสิบปี นะฮะสี่ร้อยห้าสิบปี
อืม
นะฮะแล้วก็ มีปีเดียวกันนะฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดในวันนี้ตุลาการรัฐธรรมนูญมีนายชัดชลวรเป็นประธานได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม นะให้ดำรงตำแหน่ง วันนี้วันเกิดคนสำคัญนะครับก็มีเอียนเฟลมิงนักประพันธ์ชาวอังกฤษ
ไม่เคยคุ้นเราเท่าไหร่
นะเอียนเฟลมิงเอียนเฟลมิงนี่ต้องคุ้นฮะเพราะว่าเป็นคนที่เขียนเรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็
อ๋อ ครับ
นะคนที่ต้องคุ้นเพราะพูดถึงเอียนเฟลมิงถ้าดูหนังต้องรู้แล้วก็หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
อันนี้คุ้นครับ
นะอันนี้คุ้นเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่อง
<laughs>
ที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะครับ
ครับ
แล้วก็วันสำคัญวันนี้เป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาติ
อืม
นะฮะวันสำคัญวันนี้นะครับวัน วันอะไรอ่ะเขาเรียกว่าวันสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจันก็เป็นวันประกาศเอกราชนะฮะ
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นวันชาติเอธิโอเปียด้วย
อืม
นะครับวันนี้ครับอันนี้คือวันนี้
ในอดีต
ที่เราควรจะรู้
ก็เป็น ประจำนะฮะที่เราจะหาเรื่องดีๆแบบนี้มาก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นๆมีประเด็นข่าวนิดนึงอ่านแล้ว
นะ ครับ อ่า
ขัดใจ อีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องสำรวจหรือโพล
ใคร ใครใครขัดใจ
ขัดใจโกเลยฮะวัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ยอมรับได้ถ้าทุจริตและทำให้บ้านเมืองพัฒนาแล้วเขาก็มีสำรวจขึ้นมาว่าจริงหรือเปล่า
อ่า อ่า ครับ อ่า
มันเหมือนการชี้นำนะ
ครับ
จริงๆการทุจริตทุกประการไม่ได้ทำให้เกิดการพัฒนานะครับการทุจริตไม่เคยก่อให้เกิดการพัฒนาทีนี้การถามแบบโพลเนี่ยอาจารย์ชี้แจงหน่อยได้ไหมโพลเนี่ยมันคืออะไร
อืม ครับ โพลก็คือการสำรวจ
อืม
โดยการสุ่ม
อืม
หาข้อมูลนะครับ
ครับ
ทีนี้สุ่มเนี่ย ก็จะออกแบบเขาเรียกแบบสอบถาม
ครับ
หรือแบบสำรวจ
อืม
ซึ่งไอ้แบบสอบถามหรือแบบสำรวจเนี่ยผู้สำรวจเนี่ยจะต้องมาหาข้อมูลว่า จะถามว่าอย่างไร
อืม
จะถามว่าอย่างไรแล้วก็ต้องการคำตอบอะไร
ครับ
ในบางเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าโพลออกมาเนี่ยถามอย่างนี้คนจะตอบ
ชี้นำไปเลย
ชี้นำไปเลยว่าคนจะตอบอย่างไร
เออ
นะฮะอันนี้ก็ก็เป็นนะฮะแต่โพลที่ดีเนี่ย
แล้ว ครับ
ถามแล้วเนี่ยต้องมีปลายเปิดให้คนเนี่ยตอบ
อืม
นะคือตอบได้หลายอย่างไม่ใช่ถามแล้ว ตอบใช่กับไม่ใช่
อืม
สองคำตอบอย่างเนี้ย
คือส่วนใหญ่เนี่ยโพลที่เราเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่การวิจัยแบบเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ
โพลนี่มันสั้นนะฮะ
สั้น
มันไม่กี่ข้อถามแบบแป๊บๆเพราะฉะนั้นการเอาโพลมาชี้นำสังคมเนี่ยหลายๆคนอ้างโพลเลยนะ
อ่าโพลก็ ครับ
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดใหญ่เพราะนั้นผู้ปกครองเวลาได้ยินข่าวแบบนี้พยายามสอนเด็กๆหรือวัยรุ่นหน่อย ทุจริตเนี่ยไม่เคยทำให้ใครพัฒนา <laughs> นอกนอกจากกระเป๋าตัวเองอะ
ครับคำว่าโพลนี่คือ
นะฮะ
P O L L โพลก็คือการสำรวจข้อมูลเรื่องของความคิดเห็น
อืม อืม โอ้มันมีหลายโพลเหลือเกินอาจารย์ใหม่ๆนี่ก็สถาบันเราเองเนี่ยฮะนิดาโพล
นะ ครับ อ่านี่ได้
<laughs> เมื่อก่อนนี่ก็จะเป็น เอ แบค โพลอ่าอันนี้ค่อนข้างแม่น
ครับ ครับ
แล้วก็มียุคหนึ่งจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านโพลมีนายกอบตโพลอะไรด้วยนะ
ทีนี้กลุ่มกลุ่มที่ถามเนี่ยนะ
อืม อืม
การการถามแล้วจะได้คำตอบอะไรก็ตามเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับ การสุ่มตัวอย่างคนตอบด้วย
อืม
การสุ่มตัวอย่างเนี่ยทำยากมาก
อืม
ที่จะได้ข้อมูลที่แน่นอนบางบางทีเนี่ยเขาบอกว่าการทำโพลเนี่ยใช้จำนวน กลุ่มตัวอย่างมาก
อืม
แต่ว่า กลุ่มตัวอย่างมากเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคำตอบนี่ตรง
อืม
ตามความคิด
ครับ
สาธารณะนะครับเพราะว่าถ้าการสุ่มนั้นไม่ อะไรอ่ะ ไม่ไม่ตรงหรือไม่ไม่
อื มคือไม่เที่ยงตรง
เอ่อ
คือผู้สำรวจหรือผู้ตั้งคำถามเนี่ยไม่ได้มีมีความเป็นกลาง
นะครับ อ่า
เพราะฉะนั้นในการใช้โพลเนี่ยมันก็เหมือนกับ ใช่หรือไม่
ครับ
ตกลงคุณชอบอย่างนี้ใช่หรือไม่ใช่เอออะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันมันก็มีแค่สองทางเลือกเองบางทีมันอาจจะมีอย่างอื่นซึ่งบางคำถามเนี่ย
ครับ อ่า
มันไม่ควรไปตั้งอย่างนั้น
อ่า
อืมหลายคำถามที่เห็นแล้วมัน
อัน
<laughs> นะ
ครับก็แล้วแต่นะฮะบางที
เออ
มันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
นะในการทำโพลอย่างแรกก็คือต้องการทราบความคิดเห็นหรือแนวโน้มของความคิดเห็นในในข้อเท็จจริง
อืม อืม
อันที่สองขณะนี้ทำโพลเพื่อประโยชน์
ครับ
เพื่อจะเอาความคิดเห็นเนี้ยไปประกอบเพื่อจะทำอะไรสักเรื่องหนึ่ง
อืม
นะเพราะงั้น คำถามเนี่ยก็จะออกมาอีกแบบหนึ่ง
จะได้อ้างได้ว่ามีการสำรวจโดยโพลแล้ว
อ่าได้ ได้โดยโพลแล้วนะแนวโน้มเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
นะแต่ว่าการสำรวจโดยโพลเนี่ยในในในเรื่องของธุรกิจเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำธุรกิจแล้วสำรวจข้อมูลนะฮะในในในเรื่องต่างๆอย่างเรื่องของการโฆษณาอะไรเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะแม่นตรงมาก
อืม
บริษัทที่ทำที่จะ
ครับ
อ่าเป็นมืออาชีพนะฮะเป็นมืออาชีพมากเพราะว่ามันมีความสำคัญต่อระบบธุรกิจ
อืม ครับ
คือถ้าผิดพลาดไปเมื่อไหร่เนี่ย นะเกิดความเสียหายทันที
อืมใช่
นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นโพลทางการเมืองนี่ต้องต้องต้องคิดเลยนะฮะว่ามันมีอะไรแอบแฝงอยู่บ้างเหมือนกัน
เนี่ยเราเราฟังข่าวแล้วเราเชื่อตามโพลอย่างเดียวเลยแล้วแล้วมันเหมือนกับเป็นอุปทานหมู่หรือสะกดจิตหมู่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะพอเชื่อปุ๊บเนี่ยบางทีโดยโดยจิตใต้สำนึกเองมันก็เอียงไปทางที่เขาชี้นำมาแล้วล่ะนะฮะวันนั้นตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งเอามีเรื่องนึงเรื่องของแพง
อ่า ครับ อ่า ก็ ครับ อ่า
นะฮะจริงหรือเปล่าไม่รู้
อืม
<laughs> น้ำมันลงแล้วนะฮะทองทองก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่ที่แน่ๆคือเขามีเนื้อหาอยู่อันหนึ่งที่น่าสนใจครับว่าเรื่องของ
ครับ
นาเรื่องของการจำนำข้าวนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวแปรตัวแปรหนึ่งว่า ยิ่งโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้เขาสำรวจแล้วว่าอินเดียจะกำลังขึ้นแท่นเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของของโลกนะฮะ แล้วก็แซงหน้าไทยเวียดนามก็จะแซงไปเหมือนกัน ประเด็นคือชาวนาบ้านเราเนี่ยยังไม่สามารถลดต้นทุนได้เขามีการสำรวจในกลุ่มอาชีพชาวนา
ครับ
หลายจังหวัดนะฮะอย่างเช่นที่ชัยนาทอำเภอสรรบุรีเนี่ย
อ่า
เอ่อข้าวที่ออกจากชาวนาไม่ได้แพงหรอกแต่ต้นทุนการผลิตสูงขึ้นมาก
ครับ อ่า
นะฮะในขณะที่เมื่อ เมื่อราคามันสูงขึ้นเนี่ยกำไรมันก็ไม่มีใช่ไหมบางทีหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดลืมหักค่าแรงตัวเองโอ้ยได้ห้าหกพันดีใจจริงๆไม่ใช่ เพราะการทำนาข้าวเดี๋ยวนี้มันมีต้นทุนที่เป็นค่าแรงขึ้นมาอีกเป็นค่าแรงแฝง อ่าคนทำนาต้องกินต้องใช้เพราะนั้นหลายๆจังหวัดก็เริ่มเริ่มที่จะหันมาดูเรื่องนี้เหมือนกันนะครับคือการทำนาแบบ ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเป็นมันเป็นการทำนาที่ค่อนข้างเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาปุ๋ยเรื่องของโรคแมลงอะไรต่างๆมากมายมันก็ต้องมีการใช้สารเคมีมากขึ้นดังนั้นต้นทุนเรื่องข้าวเนี่ยสูงอันนี้ก็เป็นข้อสะท้อนมาจาก ที่เขาไปสำรวจจากชาวนาหลายๆจังหวัดมานะครับว่า มัน มันมัน มันแพงขึ้นจริงนะฮะหลายๆเรื่อง
ต้นทุนในการทำนา
ใช่
สูงขึ้น
ครับแต่ว่าถ้าเราจะลดต้นทุนทำไงทำได้ไหมได้ผู้ใหญ่อัมพรที่บางบางขุนไทร
ครับ
ก็เคยมาออกรายการของพี่ไตรพันธ์บ่อยๆเหมือนกันพี่ไตรฟังรายการพี่ไตรพันธ์คงกำเนิดนะทุกเช้ามืด หรือในชุกตอนตอนสิบโมงเช้าเนี่ย ก็จะมีสิบโมงเช้าให้พี่วิระ
ใช่
สิบโมงนะประมาณสิบเอ็ดโมงรายการเกษตรเนี่ยเมืองเพชรเมืองเกษตรเลยนะอ่าประมาณนั้น
ครับ
ก็จะมีทางออกทางรอดของการพึ่งพาตนเองได้แบบเกษตรนะฟังสวทนี่นะครับนะฮะ
ครับ วันนั้นวันนั้นผมฟังเรื่องเรื่องของวัชพืช
อ่า เป็นไงอาจารย์
ก็คือหญ้าเวลาเขาทำนาเนี่ย
ครับ
มันจะมีหญ้าขึ้นมากับข้าวด้วยเวลาพอหว่านไป
ใช่
ข้าจริงๆข้าวกับหญ้าเนี่ยมันตระกูลเดียวกันนะมันชอบเหมือนกันชอบน้ำ <laughs> แล้วพอหว่านไปมันขึ้นนะทางก็ถามนะกลุ่มที่เขาทำนาแบบนี้ว่า
ใช่ใช่ เออ อืม
เขาเขาแก้ปัญหาเรื่องวัชพืชอย่างไรเพราะว่าวัชพืชโดยทั่วไปที่เป็นหญ้าเนี่ย คนที่ทำนาโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้สารเคมีฉีดเลย
อืมฮึ
ฉีดฆ่าหญ้า นะพอฉีดฆ่าหญ้าในหญ้าตายข้าวไม่ตาย
ครับ อ่าแล้วข้าวมันก็พวกเดียวกันนะ
นะฮะพวกเดียวกันแต่มันจะซึมซึมฮะแต่มันไม่ตายแล้วมันก็จะเตางาม
เราเราเราก็ไปซึมแทน
อ่าก็ปรากฏว่าพอฉีดไป นะฉีดไปเนี่ยต้นทุนได้สูงอยู่แล้วนะข้าวก็โตช้าเพราะว่ามันไปกระทบกับสารเคมีสารเคมีก็ไปสะสมอยู่ในในพื้นนา
ครับ อืม
นะแทนที่มันจะมีแมลงมีอะไรตัวอะไรอยู่ในในในท้องนาในระบบเนี่ยมันก็ถูกฆ่าตายไปหมดเลย
อืม ครับ
นะที่สำคัญที่ที่ที่วัฏจักรหรือนิเวศของของนาอย่างเช่นกบเขียดอะไรเนี่ย
อืมฮึ
จะไม่เกิดเลยฮะ
<laughs> แน่นอน
นะฮะมันจะเกิดธรรมดาเนี่ยเวลาสมัยก่อนพอฝนตกอย่างเงี้ยนะ
ตายหมด ครับ ก็แต่เสียงกบเสียงเขียดมาเลยนะ
คุณ สนั่นเลยใช่ไหมแล้วก็
เออเดี๋ยวนี้เงียบแล้ว
ไฟนี่เขียวทั้งทุ่งเลยนะ หากบหาเขียดกัน
<laughs> ได้กินละได้กิน
คืออย่าร้องนะร้องเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นก็ไปหาแต่ว่าขณะนี้นี่พอฝนตกมาตกหนักๆอย่างเงี้ยพอน้ำนองแทนที่มันจะ
โอ้ หรือ อืม อืม
มีตัวได้ออกลูกออกไข่อะไรกันจะกลายเป็นลูกอ่อนมันจะไม่มีแล้ว
พูดถึงน้ำนองเลยไปดูแถวเลย เอ่อเส้นคลองชลประทานมีเสียงร้องมานะฮะท่านนายกหัวสะพานหรือไงหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องลงไปดูหน่อย
ครับ
ก็คือมันมีน้ำลักษณะที่ดำ ดำแบบคล้ายๆตอนที่น้ำท่วมบ้านเราขังหลายๆวันน่ะ
อืม
จากทุ่งนาแถวนั้นเหมือนกับมีคนจะเจาะช่อง
ครับ
ลงไปที่คลองชลประทานเส้นเส้นบางจาก
อืม
เนี่ย ลงตรงโค้งแต่ว่าลงเข้เรื่อยลงไปนะใครลงไปดูหน่อยนะฮะคือลักษณะของน้ำน้ำเสียนี่ถ้ามันลงคลองชลประทานมันก็จะไปเยอะเลยเหมือนกันนะ
ครับ อืม
เพราะตอนนี้น้ำทุ่งเนี่ยมันมันเริ่มเยอะ ฝนตกสองสามวันนี้น้ำในทุ่งเริ่มเยอะมากแต่ก็จะมีปัญหาอยู่ว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จรายการว่าจะเลยไปดูหน่อย
คือคือคือมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
คือคือน้ำเสียเนี่ยโดยโดยปกติจากจากชุมชนเนี่ยตอนตอนฤดูแล้งเนี่ยนะ
อืม
มันมีปริมาณไม่เยอะแต่มันมีความเข้มข้นสูง
ครับ
เพราะนั้นเวลามันไหลลงท่อเนี่ยมันจะไม่ไปไหนฮะมันจะไปแค่อยู่ตามท่อเพราะว่าอากาศมันร้อนและก็แรงไง
อืม อืมฮึ
พอฝนตกมาหนักๆเนี่ย นะฮะน้ำมันก็จะชะให้ของเสียจะให้ให้ออก
ครับ แล้วที่มันดำเนี่ยมันดำเพราะสารเคมีเป็นไปได้ไหม
ก็จะไม่ใช่สารเคมี
ในดิน
นะฮะอาจจะเป็นน้ำเสียจากครัวเรือนธรรมดาก็ดำอยู่แล้ว
อืม แต่ทุ่งนานะแถวหลังลงสีไซโลใหญ่นะ
ครับ มา ครับ ก็ก็จากน้ำเสียจากครัวเรือนก็ก็เป็นนะฮะแล้วก็ถ้าถ้าไปลงสีเนี่ยตัวเนี้ยทำให้น้ำเน่าแล้วก็เหม็นมากเลยก็คือละอองข้าว
ก็เป็นไปได้ อืม
นะฮะละอองข้าวนี่แหละ
อื ม
นะฮะละอองข้าวที่เขาเป่าออกจากระบบนะฮะพอไปแช่น้ำเนี่ยมันจะเน่ามีส่วนของลำข้าวมีอะไรแต่จริงๆมันเป็นสารอาหารนะ
ครับครับ อืม แต่ว่ามันก็เน่าได้
แต่มันเน่าก่อนนะฮะสารอาหารที่ต้องเน่าก่อนก่อนจะสลายก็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 ไหลไปตามแม่น้ำลำคลอง
<laughs> อืมแต่เอาเอาเอาไปตรวจพิสูจน์หน่อยก็ดี
เป็นเรื่องปกติ ครับถ้า
จะได้สบายใจมันเป็นเคมีหรือมันเป็นเรื่องของชีวภาพ
อ่า นะฮะ ในในเขตนี้ไม่น่าจะมีเคมี
แต่ทุกทีนะอาจารย์มันดำเวลาถ้าท่วมนะ
ก็ดำดำเนี่ยไม่น่าจะมีเคมีเพราะน้ำ
ดำดำแล้วคัน
น้ำน้ำจากครัวเรือนนี่ก็ดำ
ดำแล้วคันแล้วแสบ
อ่า ถ้าถ้าเน่าเนี่ยคันหมดฮะเพราะว่ามันมีพิษ
โอ้ อืม
แต่ว่ามันจะมีพิษอยู่ระยะหนึ่งวิธีแก้ไขก็คือ
ครับ